อ่ะสวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ ต้นทับทิมนะฮะที่ปลูกมา รวมๆสี่เดือนนะฮะก็คือจากเมล็ด เพิ่งได้เท่านี้นะฮะ <laughs> ก็วันนี้นะฮะก็ถึงวันว่าลำต้นนะฮะแข็งแรงดูจากตรงนี้ฮะ แล้วก็ปลูกจากเมล็ดมานะครับเราก็จะ ทำการย้ายกระถางครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไป นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือว่า ผมวัดแบบนี้เห็นไหมฮะประมาณอย่างนี้ ก็จะใส่ดินไปครึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ใส่ดินนะ ก็นี้เป็นดินมูลไส้เดือนนะฮะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ ผมก็จะวัดแบบนี้ดู เอาอีกหน่อยหนึ่ง นะครับก็ หลังจากนั้นนะฮะ เนี่ยผมจะวัดระดับจากดินนี้ฮะถึงขอบ เมื่อได้นะฮะผมก็จะมาดูฮะสังเกตคือรากเนี่ยเขาทะลุมาถึงนี่แล้ว ผมก็จะเอานิ้วเนี่ยค่อยๆดันเข้าไป นะครับอ่ะอย่างนี้ฮะสวยงาม อันนี้ก็จะสังเกตได้อย่างหนึ่งนะฮะว่าต้นไม้เนี่ยควรจะเปลี่ยนกระถางแล้วหรือยังนะฮะก็คือเนี่ย เขาจะ มีรากเต็มอย่างนี้เลยนะฮะ ก็สารอาหารไม่เพียงพอแน่นอน เราก็เรียงเขาเรียกว่า ไว้ตรงกลางอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ ผม ใช้ดินเหมือนเดิมครับ ดินไส้เดือนนี่แหละครับ ใส่ลงไป นะครับ ก็นี่ฮะ อันนี้มันยังไม่พอดินนะฮะผมจะใส่เพิ่ม นี่นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ง่ายๆนะฮะสำหรับการเปลี่ยนดินนะฮะให้กับต้นทับทิมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมต้องบอกเลยฮะผมไม่ใช่นักเพาะต้นไม้มืออาชีพนะครับ ก็ปลูกนะฮะดูเพื่อความสวยงามแล้วก็ลองเพาะดูนะ ซึ่งตอนนี้ก็คือดูจากฟอร์มต้นนะฮะสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีการ แตกกิ่งก้านออกมานะครับ ก็ถือว่าผมถูกใจนะฮะก็เกิดว่าใครมีเคล็ดลับดีๆนะฮะอยากจะแนะนำนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกของผมอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าไงชอบคลิปนี้นะฮะก็กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับทุกการรับชมเป็นกำลังใจให้เรามีความสุข ถ้าชอบช่องสไตล์สบาย กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมา กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ